ไปต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ เรื่องของเซอร์ไพรส์นะครับ โดยทางตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ทำเซอร์ไพรส์ในวันตำรวจครับ มีการตั้งจุดตรวจหน้าโรงพัก แล้วพอตั้งจุดตรวจนี้นะครับไม่ได้จับนะครับ แต่เรียกมาแจกน้ำเครื่องดื่ม และหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆ ชาวบ้านหลายคนพอเห็นตั้งด่านแบบนี้นะครับ ตกอกตกใจกลัวที่จะถูกจับครับ แต่กลับได้ของแจกยิ้มอย่างดีใจโดยเฉพาะเด็กที่ได้รับหมวกกันน็อกฟรีไปติดตามครับ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาที่หน้าสภ.หาดใหญ่ จังหวัดสงขลาตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่นำโดยพันตำรวจตรีสิทธิชัยประดับสารวัตรจราจรสภ.หาดใหญ่ เขาได้มีการทำเซอร์ไพรส์ให้กับประชาชนนะครับเนื่องจากในวันตำรวจหรือวันสถาปนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการตั้งจุดตรวจหน้าสภ.หาดใหญ่ แต่ไม่ได้เป็นการตั้งด่านตรวจนะครับเพื่อจับกุมเรื่องความผิดพรบจราจรแต่อย่างใดไม่ใช่นะครับ เซอร์ไพรส์ครับแต่กลับเป็นการตั้งด่านตรวจแจกน้ำดื่มเครื่องดื่มให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางนี้ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ผู้ปกครองพาบุตรหลานซ้อนท้ายมาด้วยก็จะแจกหมวกกันน็อกครับสำหรับเด็กๆให้กับเด็กๆทุกคน ไม่ว่าจะมีเด็กซ้อนท้ายมาคนเดียวหรือ2คนเพื่อรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุเนื่องในวันตำรวจที่ทางตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่มีการจัดขึ้นครับ ตั้งด่านตรวจแบบนี้น่ารักเลยครับท่านผู้ชมครับโดยบรรยากาศการตั้งด่านตรวจประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าเป็นการตั้งด่านตรวจแจกน้ำแจกเครื่องดื่มและแจกหมวกกันน็อกหลายคนเมื่อเห็นด่านตรวจและตำรวจโบกรถให้หยุดนะครับก็อาจจะตกใจกลัวถูกจับอย่าว่าแต่คนอื่นเลยครับผมเห็นโบกรถแบบนี้ตั้งด่านผมก็เลี้ยวกลับแล้วนะครับหยอกๆครับแต่แทนที่จะจับนะครับกลับแจกของและพูดอวยพรให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับจอดจอดจอดก่อนน้อง เดินทางปลอดภัยครับเอารับหมวกไปด้วยนะครับ ฟังแบบนี้ชื่นใจเลยนะครับ ทีนี้ครับทุกคนพอได้ รับแบบนี้ถึงกับยิ้มครับโดยเฉพาะเด็กๆที่ได้รับหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่ถ้าไม่ใส่หมวกไม่แน่ใจวันที่แจกเมื่อวันที่ 17เนี่ยจะจับหรือแจกนะครับ อันนี้หยอกนะครับ ก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางตำรวจจราจรสภ.หาดใหญ่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับทำให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ยิ้มนะครับเพราะโดยปกติเราจะเห็นนะครับว่าการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับหรือว่าตั้งด่านที่เรียกกันง่ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ทำงานเต็มศักยภาพนะครับเต็ม steam กันเลยนะครับเรียกได้ว่าเพราะว่าเพื่อเป็นการดูแลความเรียบร้อยนะครับตรวจตราเรื่องของพรบจราจรนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับนั่นก็คือต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง